อ่าสวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกับคุณครูกุ้งอีกแล้วนะคะ ห้องเรียนออนไลน์วิชาคณิตศาสตร์นะคะ อ่าวันนี้นะคะเราจะมาต่อในเรื่อง สถานการณ์การบวกกันนะคะว่าเป็นอย่างไรนะลูกนะ อ่าให้เด็กๆเอาหนังสือเล่มสีม่วงขึ้นมาเลยนะคะ คือหนังสือเรียนของเรานะคะ เปิดไปที่หน้า สองร้อยยี่สิบห้า นะลูกนะ อ่ะคราวนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเนื้อหาในวันนี้มีอะไรกันบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะลูกแก้วตานะคะ แก้วตา แก้วตาคือคนนี้นะลูกนะ มีดินสอยาวสี่เซนติเมตรนักเรียนนึกภาพตามนะคะ ดินสอ ดินสอยาวสี่เซนติเมตรคือมันจะสั้นมากเลยนะนี่ลูก ประมาณเท่านี้เองนะคะนี่ นิดเดียวเองเนี่ย เท่านี้นะคะ เนี่ย สี่เซนติเมตรนะคะ แก้วตามีดินสอยาวเพียงสี่เซนติเมตรนะคะ จับไม่สะดวก เพราะว่ามันสั้นใช่ไหมลูกนะคะ จึงทำยังไงคะเด็กๆเขาเอาตะเกียบมาต่อนะคะ โอ้โห แก้วตาประหยัดมากเลยนะคะ แทนที่จะซื้อใหม่ใช่ไหมคะ อ่า แก้วตาเอาตะเกียบมาต่อนะคะ เพื่อให้เขียนหนังสือได้ใช่ไหมคะ อ่ะ แก้วตาก็เอาตะเกียบมาต่อนะลูกนะ อ่ะ ถ้าเกิดเอาตะเกียบมาต่อนะคะ ตะเกียบยาวเท่าไหร่ลูก ตะเกียบยาว ยี่สิบสอง เซนติเมตรนะคะ ต่อกับดินสอซึ่งยาว สี่ เซนติเมตรนะคะ ดินสอที่ต่อกับตะเกียบนะคะ จะยาวเท่าไหร่คะลูก อ่า ก็จะเป็นเอาจำนวน ยี่สิบสอง กับ สี่ มาบวกกันใช่ไหมคะ ก็จะได้ความยาวทั้งหมดก็คือ ยี่สิบหก เซนติเมตรนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ อ่า ขุนเหมือนกันนะ ขุนก็บอกว่าขุนมีดินสอสีน้ำเงินนะคะ ยาว หก เซนติเมตร หรือ หก ซมนั่นเองนะคะ ดินสอสีแดงนะคะ ยาว เจ็ด เซนติเมตร ขุนนำดินสอสีทั้งสองแท่งคือสีน้ำเงินแล้วก็สีแดงนะคะ มาวางต่อกันนะคะ เพื่อให้จับสะดวกเหมือนกันนะคะ แล้วความยาวของดินสอสีทั้งสองแท่งเมื่อเอามารวมกันนะคะ ก็จะได้ว่า หก บวก เจ็ด เท่ากับ สิบสาม เซนติเมตรนั่นเองนะคะ โจทย์ปัญหา ส่วนใหญ่นะคะ มันจะมีหน่วยนะคะ หน่วยที่เรา ต่อนะลูกนะ มันจะมีหน่วยทุกครั้งนะคะ อันนี้ข้อนี้ก็จะเป็นหน่วยเซนติเมตรเนาะ ข้อเมื่อกี้ ข้อเมื่อกี้จะเป็นหน่วยเซนติเมตรเหมือนกันนะคะ ต่อไป ใบบัวอ่ะ ใบบัว ใบบัวนะคะ เด็กๆดูภาพตามครูกุ้งนะลูกนะ ใบบัวมีดินสอสี สิบสอง แท่งนะคะ อ่า ใบบัวมีดินสอสีน้อยกว่าครูแปดแท่ง อ่า โจทย์ถามหาอะไรคะ โจทย์ถามหาว่าครูมีดินสอสีกี่แท่ง อ่ะ โจทย์กำหนดมาให้สองส่วนก็คือโจทย์ โจทย์บอก โจทย์บอก บอกมาก็คือใบบัวมีดินสอสี สิบสอง แท่ง โจทย์บอกอีกส่วนหนึ่งก็คือใบบัวมีดินสอสีน้อยกว่าครูแปดแท่งใช่ไหมคะ สิ่งที่โจทย์ถามหรือสิ่งที่โจทย์อยากได้คำตอบก็คือครูมีดินสอสีกี่แท่งนะคะอ่ะเด็กๆลองไปดูนะคะ โจทย์กำหนดว่าใบบัวมีดินสอสีสิบสองแท่งนี้นะคะ ตัวสีน้ำเงินนี่นะนะคะสิบสองแท่งครูอ่า keyword สำคัญครูนะคะ มาดูลูกใบบัวมีดินสอน้อยกว่าครูอ่าแปลว่าคุณครูต้องมีมากใช่ไหมคุณครูต้องมีมากกว่าใบบัวใช่ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ คุณครูต้องมีมากกว่าใบบัว เพราะฉะนั้นคำตอบของเรานะคะ ก็จะต้องมากกว่า สิบสอง แน่นอนนะคะ เพราะใบบัวมีเพียง สิบสอง แท่ง แต่ว่าครูนะคะ ครูเนี่ยมีมากกว่าอยู่ แปด แท่ง หรือพูดง่ายๆว่าใบบัวมีดินสอสีน้อยกว่าครูใช่ไหมคะ มันก็หมายความว่าครูมีมากกว่าใบบัวถูกต้องไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นโจทย์ในข้อนี้นะคะ คุณครูก็จะเอาจำนวน สิบสอง บวกกับ แปด นี่นะคะ จากรูปภาพ ส่วนที่ใบบัวมีน้อยกว่าครูคือตรงนี้ใช่ไหม คือที่สิ่งที่โจทย์บอกมาใช่ไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นครูจะต้องเอา สิบสอง มาบวกกับ แปด นะคะ จึงจะได้ ยี่สิบ แท่ง ต่อไปค่ะ ขุน ขุนมีดินสอสี ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ แท่งนะคะ ขุนมีดินสอสีน้อยกว่าต้นกล้า สิบสอง แท่งอ่ะต่อไป เมื่อกี้โจทย์ข้อเดิมเนาะนะคะ ขุนมีดินสอสีน้อยกว่าต้นกล้า ขุนมีดินสอสีน้อยกว่าต้นกล้านะคะนี่ตามรูปอันนี้ดูรูปแล้วทำความเข้าใจไปด้วยนะคะ ขุนมีดินสอสี ยี่สิบสี่ แท่ง อันนี้คือของขุนนะคะ ยี่สิบสี่ แท่ง ขุนมีดินสอสีน้อยกว่าต้นกล้า สิบสอง แท่ง โจทย์ถามว่าต้นกล้ามีดินสอสีอยู่เท่าไหร่ ต้นกล้ามีดินสอสีเท่าไหร่นะคะอ่าต้นกล้าจะต้องมีมากกว่าขุนแน่นอนเลย เพราะโจทย์กำหนดมาว่าขุนมีดินสอสีน้อยกว่าต้นกล้า ต้นกล้าจะต้องมีมากใช่ไหมคะ เขาถามหาต้นกล้าใช่ไหมลูก ต้นกล้ามีอยู่เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นคำตอบของเรามันจะต้องมากกว่า ยี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ ดังนั้นครูกุ้งก็จะเลยจะคิดว่าข้อนี้ต้องเป็นสถานการณ์การบวกแน่นอนนะคะ จึงต้องเอา ยี่สิบสี่ กับ สิบสอง มาบวกกัน จะได้เท่ากับ สามสิบหก นะคะ อ่า ต่อไปลูก ดินสอสียาว สิบสี่ เซนติเมตรนะคะ ดินสอสีสั้นกว่าตะเกียบอยู่เท่าไหร่นะคะ ดินสอสี ยาว สิบสี่ ดินสอสีสั้นกว่าตะเกียบ แปด เซนติเมตร ตะเกียบยาวเท่าไหร่ อ่า ตะเกียบยาวเท่าไหร่นะคะ เขาบอกส่วนที่ สั้นกว่ามาให้ก็คือ แปด เซนติเมตรตรงนี้ใช่ไหมคะ ตะเกียบยาวเท่าไหร่เราจะต้องเอาจำนวน สิบสี่ กับ แปด มาบวกกันนะคะ จึงจะได้ความยาวรวม ของตะเกียบทั้งหมด นะคะนี่ เขาบอกส่วนนี้มาคือ แปด เซนติเมตร เห็นไหมคะจากรูป เขาถามหาความยาวของตะเกียบทั้งหมด นะคะ เด็กคนไหนยังไม่เข้าใจเด็กสามารถวาดรูปประกอบได้นะ นี่เหมือนของเขาเลยนะคะเขาถามหาความยาวของตะเกียบ ดินสอสียาว สิบสี่ ดินสอสั้นกว่าตะเกียบ นะคะ ดินสอสั้นกว่าตะเกียบ แปด เซนติเมตรอยู่นี่ไง ต่อไปค่ะ แก้วน้ำสูง เก้า เซนติเมตร นี่นะคะ แก้วน้ำสูง เก้า เก้า เซนติเมตร นะแก้วน้ำเตี้ยกว่าขวดน้ำอยู่ สิบหก เซนติเมตร อันนี้คือ สิบหก นะคะ เขาบอกความ ยาว เขาบอกความสูง ของ แก้วน้ำที่เตี้ยกว่าขวดน้ำนะคะ นี่แก้วน้ำนี่เตี้ยกว่าขวดน้ำอยู่ สิบหก คราวนี้เขาอยากรู้ว่าขวดน้ำสูงเท่าไหร่ ใช่ไหมคะ ขวดน้ำสูงเท่าไหร่ อ่า อีกทำไงคะ ก็คือเขาถามหาความยาวของขวดน้ำทั้งหมดใช่ไหม นะคะ เด็กๆก็ต้องเอา เก้า มาบวกกับ สิบหก นะคะ ขวดน้ำสูงเท่าไหร่ เก้า บวก สิบหก เท่ากับ ยี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะ ต่อไปค่ะ ต้นกล้ามีดินสอสีเขียวยาว ห้า เซนติเมตร ดินสอสีขาวยาว สิบสอง เซนติเมตร อ่า มานำมาต่อกันนะคะ อันนี้เหมือนโจทย์เลยนะ เหมือนโจทย์ที่ครูปุ้งอธิบายไปเมื่อกี้นะคะ ก็คือ ห้า กับ สิบสอง มาบวกกัน เพราะว่าเป็นความยาว เอามารวมกันนะคะ ก็จะได้ สิบเจ็ด อ่า มานีร้อยลูกปัดได้ ยี่สิบ เมตร มานีร้อยลูกปัดได้น้อยกว่าชูใจอยู่ สิบ เมตร ชูใจร้อยลูกปัดได้กี่เมตรนะคะ มานีร้อยลูกปัดได้ ยี่สิบ มานีร้อยลูกปัด ได้น้อยกว่าชูใจ อ่า คนเนี้ย มานีนะร้อยลูกปัดได้น้อยกว่าชูใจใช่ไหมคะ แปลว่าชูใจต้องมีมากกว่าใช่ไหม อ่า ต้องมีมากกว่ามากกว่ามานีแน่นอนนะคะ เพราะว่ามานีนะมีน้อยกว่าชูใจเนาะ คราวนี้เด็กๆก็ต้องเอาจำนวน ยี่สิบ กับ สิบ มาบวกกันนะคะ เพราะว่าเขาถามหาว่าจำนวน ลูกปัดของชูใจเท่าไหร่เนาะ ก็คือเอา ยี่สิบ บวก สิบ เท่ากับ สามสิบ เมตร ต่อไปค่ะ เรื่องราวหรือสถานการณ์ที่แสดงให้เห็นถึงการนำจำนวนมารวมกัน สามารถเขียนแสดงจำนวนเอ่อสามารถเขียนแสดงนะคะ ด้วยประโยคสัญลักษณ์การบวก เป็นสถานการณ์ การบวกนะคะ อ่าดีๆค่ะเอาเล่มสีขาวขึ้นมานะคะ อ่าเล่มสีขาวตัวนี้นะคะ จะเป็นแบบฝึกของเรานะคะ อ่าครูกุ้งจะพาทำก่อนหน้าหนึ่งนะคะ หน้าหนึ่งร้อยสามสิบแปด ปีที่แล้วฟาร์มโชคดีมีวัวห้าสิบหกตัว ปีนี้ตกลูกมาเพิ่ม ตกลูกมาเพิ่มต้องเป็นวิธีบวกนะคะ ง่ายมากเลยเด็กๆก็ห้าสิบหกบวกยี่สิบสอง หน้าบวกหน้าหลังบวกหลังก็จะได้เจ็ดสิบแปด ฟาร์มโชคดีมีวัวตัวผู้เก้าตัว มีวัวตัวเมียหกสิบเก้าตัวนะคะ มีวัวทั้งหมดกี่ตัวง่ายมากเลย เก้าบวกหกสิบเก้านะคะ ข้อนี้จะเป็นการบวกแบบมีตัวทดนะคะ เด็กอย่าลืมนะคะเก้าตัวนี้อยู่ในหลักหน่วยนะ บางคนเอามาบวกในหลักสิบคำตอบจะผิดทันทีนะคะ ก็จะได้เจ็ดสิบแปด อ่ะวันนี้รีดนมวัวได้สามสิบสี่ถัง เมื่อวานรีดนมวัวได้มากกว่าวันนี้สิบเอ็ดถัง เมื่อวานรีดนมวัวได้กี่ถัง อ่า วันนี้รีดนมวัวได้สามสิบสี่ใช่ไหมคะ เมื่อวาน เมื่อวานรีดนมได้มากกว่า รีดนมได้มากกว่าวันนี้ แปลว่า เมื่อวานจะต้องยังไงคะ จะต้องมากกว่าใช่ไหม อ่า นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องเอาสามสิบสี่กับสิบเอ็ดมาบวกกันนะคะ ได้เท่ากับสี่สิบห้า อ่ะงานในวันนี้เนาะ อ่ะคุณครูจะให้เด็กทำหน้าหนึ่งร้อยสามสิบเก้านะคะ เก็บถุงนมได้สามสิบถุง เก็บได้น้อยกว่ากลุ่มที่สองอยู่ห้าถุงนะคะ กลุ่มถุง กลุ่มที่สองเก็บถุงนมได้เท่าไหร่ อ่ะกลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มนี้ใช่ไหม ได้สามสิบถุง นะคะ กลุ่มที่หนึ่งเก็บถุงนมได้สามสิบถุง เก็บได้น้อยกว่ากลุ่มที่สองอยู่ห้าถุง แปลว่ากลุ่มที่สองจะต้องมีมากกว่าใช่ไหมคะ อ่ามากกว่าอยู่ห้า เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาสามสิบกับห้ามาบวกกัน ได้เท่ากับสามสิบห้านั่นเอง อ่ะกลุ่มที่หนึ่งนำถุงนมมาทำผ้าปูโต๊ะยาวเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร กลุ่มที่หนึ่งทำได้สั้นกว่ากลุ่มที่สองอยู่สิบห้าเซนติเมตร กลุ่มที่สองทำผ้าปูโต๊ะยาวเท่าไหร่ keyword สำคัญเขาบอกว่า กลุ่มที่สองนะคะจะต้อง ยาวกว่ากลุ่มที่หนึ่งใช่ไหม เพราะเขาบอกว่ากลุ่มที่หนึ่งสั้นกว่า แปลว่ากลุ่มที่สองเนี่ยต้องยาว ยาวกว่ากลุ่มที่หนึ่งแน่นอน เพราะฉะนั้นคำตอบของเรา ก็จะต้องมากกว่านะคะ มากกว่าเจ็ดสิบห้าคือตัวตั้งตัวนี้นะ ครูกุ้งก็จะได้ว่าเจ็ดสิบห้าบวกสิบห้านะคะ เป็นวิธีการลบ เออเป็นวิธีการบวกนะคะ ก็จะได้แปดสิบเจ็ดเซนติเมตร อ่ะ หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบอ่ะครูกุ้งก็ ให้เด็กๆฝึกทำเองนะคะ ลองเขียนแล้วก็ลองทำความเข้าใจอ่ะครูกุ้งอธิบายข้อนี้แล้วกัน ชูใจถักผ้าพันคอยาวกี่เซนดีลูกกำหนดเลย ยี่สิบห้า เซนติเมตร ชูใจถักผ้าพันคอสั้นกว่านุดี ห้า เซนติเมตร นุดีถักผ้าพันคอยาวเท่าไหร่ ชูใจนะคะถักผ้าพันคอยาว ยี่สิบห้า ชูใจถักผ้าพันคอสั้นกว่านุดีแปลว่านุดีต้องยาวกว่านะ ก็ต้องเอา ยี่สิบห้า บวก ห้า นะคะ นี่คือความยาวของผ้าพันคอของนุดีนะคะ เท่ากับ สามสิบ เซนติเมตร วีระปั้นแก้วกาแฟสูง สิบแปด เซนติเมตร วีระปั้นแก้วกาแฟเตี้ยกว่าแจกัน เขาถามหาแจกันนะคะ อ่า แปลว่าแจกันจะต้องสูงกว่านั่นเอง คำตอบของเราก็คือจะต้องเป็นบวก ก็คือต้องเพิ่มขึ้นนะคะ ก็จะเป็นการบวกนั่นเองนะคะ สิบแปด บวก สี่ เท่ากับ ยี่สิบสอง เซนติเมตรนั่นเองนะคะ keyword สำคัญของข้อนี้ก็คือ กาแฟเตี้ยกว่าแจกัน ซึ่งกาแฟยาว สิบแปด นะคะ แจกันจะต้องสูงกว่าถ้วยกาแฟนะคะ ดังนั้นคำตอบของเราจะต้องมากกว่า สิบแปด แน่นอนนะคะเด็กก็ต้องเอาจำนวนสองจำนวนมาบวกกัน อ่ะ แบบฝึกหัดในวันนี้นะคะครูกุ้งจะให้เด็กๆทำหน้า หนึ่งร้อยสามสิบแปด ถึงหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบ นะคะ ทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งครูกุ้งเหมือนเดิมนะคะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย